ต่อไปนะคะเราก็จะไปที่วัด
ไปที่วัดภูเขาทองค่ะทุกค
วัดภูเขาทองค่ะทุกคนไปวัดภูเขาทอง
นเย้
เย้
เย้
อ่ะตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะทุกคนนี่
เริ่มแล้วนะคะ นี่นะคะนี่คือวัด
วัดภูเขาทอง สูงมาก สูงมากเลยนะคะทุกคน
สูงมาก
บันไดแบบ สูงมากเลยนะคะทุกคน
นี่น่ากลัว
น่ากลัวมาก
แล้วก็ต้องเดินได้
อนุญาตขึ้นก่อนลูก
ขออนุญาตขึ้นกันนะคะ
ขออนุญาตขึ้นก่อนนะคะ
เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋ออ้าวอุ้ยพี่ว่าขอ
อ้าวอ้าว
ขออนุญาตเร็วๆไหว้ขออนุญาตขึ้น
อนุญาต ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะเคยเป็นที่มองค่าศึกนะคะ
ศึกมาก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นค่าศึก
เราไปดูรอบๆนะคะ
เดินทางนี้ลูก เดินทางนี้ เดินวนทางนี้อ่า
ถึงแล้วนะคะทุกคน
ถึงแล้วนะคะ ถึงอย่างสวัสดิภาพนะคะ
ใช่ค่ะ